ชมทุกท่านกันด้วยดูผมเองนุกคิงดอมวันนี้ผมอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Escape Darkness นะครับ เป็น map แนว Dead by Daylight นะ โอเค ตอนนี้ก็รอเพื่อนเล่นอยู่นะ เกมนี้ก็จะมีอาชีพต่างๆ เป็นนักผจญภัยอ๋ออะไรอะ
ฉันจะได้เล่นโยคะแบบมีสมาธิสักที
อ๋อผมเป็นฆาตกรเหรอผมยังไม่ทันพูด ชี้อะไรเลย
ใช้เจลเย็น
โอเค ผมเป็นฆาตกรเนาะมันถึงก็ได้เลย ยังไม่ทันโอเค
โอ้ย วันนี้บำรุง
เจสันเลย โอเคเหมือนก็จะสอนเรื่องต่างๆแต่ว่าผมอ่านภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องหรอก
บำรุงตาเวลานอนปิดให้สนิทจะได้หลับสนิทสนิท
โอเค
ข้างเลย นอนดีกว่า
มีความสามารถต่างๆเริ่มไปยังเนี่ย
เรามีนี่ โอโซนใหม่ซื้อมาจากเกาหลี
ที่ ผมก็บอกไปแล้วเน้องแบบนี้คล้ายๆ Day by Daylight เป็นการซ่อมเครื่องไฟฟ้า
โอโซนอันนี้เหมาะสำหรับใช้
ยังประตูยังไม่เปิดนะ
ไม่ควรใช้คนเดียวมันจะเข้ม
เจสันใช่ไหม
อุ้ยเราใช้คนเดียว
เฮ้ยเป็นสมอง
เอาไงดีอะอุตส่าห์ซื้อมาตั้งแพงนึกออกแล้วไปชวนป้ามานอนอบโอโซนด้วยกันดีกว่า
เอ้ย เหมือนประตูจะเปิดแล้วทุกคน
อะไร อะไรยายเปียกมานั่งหน้ากลมอะไรอยู่หน้าบ้านฉัน หนูมีโอโซนดีๆบำรุงผิวค่ะสั่งตรงมาจากเกาหลีเลยนะคะป้า แล้วมาบอกฉันทำไมฉันจะนอน คือป้าคะโอโซนเนี่ยมันต้องใช้สองคน
เฮ้ยเฮ้ย อันแน่มาได้ทุกคน
โอโซนอะไรไม่เห็นจะรู้จัก
พี่เป็นฆาตกรเด้อแน่ใจว่าจะมาหาพี่
หนูเถอะนะคะ
มาดีครับผม
ถ้าเกิดป้า
เครื่องผมก็จะเหล็กเลยหน่อยนะ
จะเด็กขึ้น20 ปีเลย
โอ้
ไป20 ปีอุ๊ยตายฉันก็เหลือ2 ขวบสิเพราะตอนเนี้ยฉันก็สวยเป็นสาว 22
โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ค่ะป้าไปกับหนูเถอะค่ะ อุ้ยป้ากังวลฉันนะเนี่ย
โอ้ยมันอยู่นี่
โอโซนฟรี เนี่ยเหรอเครื่องอบโอโซน เอาไว้ตรงฝั่งฉันเธอไปฝั่ง
ปิดประตูใส่หน้ากูซะด้วย
เดี๋ยวฉันอบ
มาดิมีไรสูอ้าวไม่มีตู้ว่ะ อยู่ไหนวะ ผมก็เล่นเป็นฆาตกรไม่เป็นด้วยสิ ไม่ฆ่าไม่ได้สักคนเลย
ฉันจะกลับบ้านฉันนะ
ใช้ความสามารถก็ได้ กับดักก็มีนี่หว่าแป๊บนึงต้องวางแผนให้ได้ดีเอ้ยคือเสาไฟฟ้ามันจะซ่อมอยู่เนาะ มันไม่ ฟันได้ไหม ฟันไม่ได้โอเค นี่ว่ามัน Day by Daylight มึงว่าจะพังได้เฮ้ย อยู่ไหนอะ อันแน่
แม่คะแม่ทำอะไรอยู่เหรอคะ แม่ล้างห้องน้ำอยู่เหรอคะ หาของกินอยู่ ฮะแม่เป็นซอมบี้
อยาก ก็มาดิครับพี่ สู้ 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 ฟันไม่โดนเหรอ เออฟันไม่โดนแล้วเอากันเลย เอาพี่ของเราจันคือ เฮ้ยใจที่สังเกตการมึงอยู่นู่นเอามาดิมึงเอามาให้ เอาหัวจะแม่กูมาเอามามีอยู่สี่คนเหรอ อยากเป็นสไป ปึ๊บ มันเป็นอะไรบ้างอะ คนจับแล้วอีกคนน่ะอยู่ที่ตัวนี้ น่าจะอยู่เอ๊ะ
ตุ๊กตากลายเป็นสองตัวแล้ว ตัวต่อไปต้องเป็นเราแน่เลย
อันไม่หวัดดีคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายใช่ไหม เฮ้ยนั่นไอเหลืองโอเคแต่ไอ้นี่มันอยู่สะพานใกล้ๆ กดลากตัวนี้หน่อยละกันที่5 ที อย่าไม่มา เฮ้ยเฮ้ยมานี่ มานี่มา โอ้ย เครื่องกูก็แหลกชิบหายเลย อยากเป็นสไปเดอร์ ส่ง เดี๋ยวไม่เล่นความเร็วเฉยเลย มานี่ มาดิครับผม เฮ้ยเป็นตัวล่อเหรอเดี๋ยวกูก็กลับไปที่เดิม เหลือคนหนึ่งอยู่ตรงนู้น เงียบๆนะทุกคน เงียบ เงียบนะ เงียบไว้นะ อยากเป็นสไป มาสิรู้ทางแหละ มาดิจุกดิจุกหรอก
เราไหมเนี่ยเราซ่อนอยู่ตรงนี้
หาที่สังเกตการณ์โอ้โหใช้งานสำเร็จ มีสายสูมีสายสู โอ้ยลากเยอะเหลือเกินมันช่างยาก ยากเฮ้ยอีกเครื่องนึงมันกำลังจะซ่อม อ้าว มาอยู่อะไรตรงนี้นะครับ เฮ้ยแน่ อยู่ในน้ำลอยบ่ อ้าวอ้าวอ้าว โอ้ยเหนื่อยซะเหลือเกินมัน ช่างเหนื่อย อุ้ยฟันได้ครั้งหนึ่งเหรอ โอเค ไม้เป็นไรเราพังไม้ได้ อุ้ยไอ้นี่ไงที่กูเพิ่งฟันไปเมื่อกี้มึงมานี่เลย เจ็บอยากเจ็บตัวเหรอเพื่อน ไอ้นี่ก่อนละกัน มาเด้ก็มาดิครับผม ก็มาดิครับมาดิเสียงอะไรวะนั่น อยากเอ็นสไปเดอร์แมน เอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวนี้กูเพิ่งฟันไปเมื่อกี้ มานี่ มาสีสูอยู่บงใดสูมึงมานี่ สัตว์ มึงมานี่ก่อนเลยไอ้คนแรกมึงก่อนเลย อุ้ยเดินชาชีพเลยเป่งเลย อ๋อ ซ่า แตกไปครับเฮ้ย อยู่ไหนอยู่ เฮ้ย เรื่องสองไหมโอเค มาสิครับพี่น้องครับ จะเป็นน้องมือไอ้สัตว์ ไอ้นี่เออ กูเหนื่อยไม่อยากพูดแล้ว กูเมื่อยตีนแล้ว อยากแดกอะไรอย่าแดกแดกนี่ว่าส้นตีนนะ เฮ้ยมาสิ ฟันครั้งนึงก็ยังดีถ้ากูไม่ติดโลงศพนี่นะ โดนไปแล้ว โอเคหนึ่งครั้งมาดิมาสิโอ้มันสโลเฉยเลยกู มันจุกไปไหนวะนั่นน่ะ เฮ้ยมันจะกำลังปั่นเครื่องสุดท้ายอยู่
แม่เป็นซอมบี้ต้องหาหนังสือปรุงยารักษาแม่ให้หายเป็นซอมบี้ใช่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันหายเอาอยู่นี่ มาอีกระเทย
วิธีแก้แม่เป็นซอมบี้
อีเทย กระเทย อีกระเทยมึงมาเฮ้ยอะไรวะนั่นใจไปเองก็ โอ้เป็นศพไป
ใส่นมแล้ว
ไม่น่าจะ
ใส่เกลือเล็กน้อย
เฮ้ย
ที่จิ้งจกปน
นี่อะไรเนี่ย
นี่ไงเจอแล้วนี่ไงเจอแล้ว
ดีเจ คืออะไรอะ เบส อาจจะเป็นเหรียญอะไรก็ได้ เก็บไว้ก่อนเฮ้ยสวยแล้วไง
จะได้กินง่าย
ไม่มันเปิดประตูได้แล้วมึงยานี่ไหม ไม่มึงนี่ ฮาคิแห่งราชันกูก็จำกัดหนึ่งไอ้กำจัด จำกัด เฮ้ยกูพูดเฮียอะไรวะเนี่ยกูไม่มีเวลาพูดแล้วไอ้เฮียมึงมานี่มากูมันยังไม่ได้สักทีคนเลยไอ้สัตว์มึงมานี่มามึงมานี่ โอ้ยผมก็เล่นฆาตกรไม่ค่อยเป็นสัตว์อะไรนะ ผมเล่นแต่ Survival เป็นอะ มาสิ มาแน่มา กูไม่มึงนี่ อ้าวมึงรอกูเหรอ อ้าวกูไปไม่ได้อีนี่ กูรอที่มึงประตูนี่ โอ้ไม่กูแพ้ เออ กูแพ้ ถ้าเป็นคนนี่ผมก็จะเป็นหมอเนาะเนี่ยหมอ อันเนี้ยคลาสสิก อะไรวะเนี่ยคือ skill อันนี้คือ skill heal ได้โอเค ตอนนี้ผมเลเวล2ต้องเลเวล3ถึงจะปลดล็อกอีกช่องหนึ่งถึงจะใช้ความสามารถต่อไปได้อาจจะเป็นฮิวเพื่อนอะไรแบบนี้ เป็นหมอนี่ก็ดีเหมือนกันนะ ผมว่าตัดไปตอนเริ่มเลยดีกว่าไป โอเคทุกคนเหมือนมันกำลังจะเริ่มแล้ว เปิดประตูสิ อยากออกแล้ว ไป รีบเลยตอนนี้ เฮ้ยโรงงานพิศวงเหรอทำไมกูวิ่งเร็ววะเฮ้ย ดู location เฮ้ย มันดูคุ้นๆมาเฮ้ย ภารกิจมึงมาส่งให้กูก่อน ไปดึงผมขอหาเครื่อง ปั่นก่อน โอเคโอ้เป็นกล่องหลอดไฟก็แหละ ไม่เป็นหลอดไฟเนาะ ไม่รู้ เคยเล่น เฮ้ยไม่ได้เครื่องปั่นไฟเครื่องปั่น หาหลอดอะ หลอดไฟ โอ้โห ไอสัตว์ มาถึงก็จับกูเลยเหรอ สายจุกอย่างกูนั่น
เจ้าพ่อหมีโกโกวา ขอให้ลูกช้างมีน้องด้วยเถิด เกิดมาตั้ง9 ปีแล้ว อยู่บ้านแต่กับพ่อกับแม่ ไม่มีใครเล่นด้วยเลย เหงาจะ
โอเคตาม
ขอให้มีน้อง
หมออันนี้แต่นี้น่าจะไม่ซ่อมหลอดไฟเหรอฮะ พูด ข้ามประตูได้นะ ใจหมด
ขอพรเจ้าพ่อหมีโกโกวาค่ะ เจ้าพ่อหมีโกโกวา ศักดิ์สิทธิ์เหรอเนี่ยฮะแล้วมาจากไหน พูดลบหลู่เจ้าพ่ออีกแล้วนะ เจ้าพ่อหมีโกโกวาศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะแม่ เจ้าพ่อเนี่ยนะศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พ่อนุ่งกระโปรงสีส้มยาวเฟือยเนี่ยนะ แม่พูดลบหลู่เจ้าพ่อนะเดี๋ยวเจ้าพ่อมาหักคอนะ
เอ้ยเริ่มยิบเว้ย เมื่อกี้เงียบสัก เฮ้ย กดด้วยสักที
แม่ดูเจ้าพ่อหมีโกโกวาศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะแม่
Pick up
วันก่อนน่ะหนุ่มหน้าปากซอยอ่ะแขวนเจ้าพ่อไปเดินตลาด มีเรื่องกับนักเลง โดนนักเลงแทงนะ10 แผล โดนชกไปอีกซ้ายขวาซ้ายขวา20 กว่าหมัดแถมนักเลงยังชักปืนมายิงอีก5 นัด ฮะ ไม่ตาย ตายตั้งแต่แทงครั้งแรกแล้วแม่ เอาแล้วศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนเนี่ย
โอเค เสียมาได้หนึ่งหลอดแล้ว
โตจนป่านนี้แม่ยังจะเชื่อด้วยเหรอ
โอเค
ไร้สาระแล้วนี่ขออะไร
โอ้ เหมือนว่าผมจะชิลกับ Survival มากกว่าเนาะ เมื่อกี้ผมมาเป็นเมนูเนาะ มันก็เลยไวกว่า โอ้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวชะตามคนเดียวแม่ก็เหนื่อยจะตายไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนแล้วมีอีกคนแม่ไม่ไหวไม่ไหว
New Object
ไม่มี เห็นไหมเจ้าพ่อหมีโกโกวาแม่ไม่ยอมมีน้องให้สแตมอ่ะเจ้าพ่อต้องช่วยสแตมนะคะ
Generator เออ โอ้โห เย็นจัด
ชุดโกโกวาเหมือนของเจ้าพ่อหมีโกโกวาเลย
ชื่อเลย มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่นู้น
เมโลดี้ก็อยากได้ชุดแบบนี้อ่ะทำไมไม่ตัดให้เมโลดี้มั่งเลย
ขอโทษนะครับ ไว้ชีวิตผมด้วย
ขอโทษนะเมโลดี้แต่ไม่รู้ว่าเมโลดี้อยากได้นี่นะเอ๊ะแล้วพอยูนิคอร์นที่คาดผมหายไปไหนอะ
โกโกวาที่อยากใส่โกโกวาที่
อยู่ตรงนี้นี่เองอยู่ตรงนี้นี่เอง
ผม ไม่ขึ้นขึ้นไม่ได้
ขอบคุณมากเลยนะเมโลดี้ ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรฉันไม่ได้ใส่ที่คาดผมก็ฉันก็ปวดหัวไปหมดเลยนี่ชะตา
โอ้โห โอ้โห
ขอชุดโกโกวาให้ยูนิคอร์นบ้างได้ไหมอะยูนิคอร์นเป็นนางฟ้าก็ใส่มาเองสิ
โดนอีก ดันโดนอีก อยากโดน
ชะตาไม่รู้ตัวไม่ไหว
ออกมา
นะนะนะ
ออกมาดิ
ฉันไม่ยูนิคอร์นหน่อยนะ
อุสอุส
โหยูนิคอร์นนี่อยาก
จุกจุกจุก
กับฉลามนะ ก็ยูนิคอร์นอยากได้นี่นะ
จุก จุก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 โอ้ย
เลยปวดหัว
โดนจับ
จะมีเล่นคนเดียว
เฮ้ยผมโดนขังในห้องเหรอ โอเคผม ขอความช่วยเหลือของแป๊บนึง
ดูสิของเล่นเยอะแยะไปหมดตุ๊กตาก็มีตั้งหลาย
Help me please Help me please
เล่นอยู่คนเดียวเบื่อชะมัด
อ้าวเพื่อนโดนอีกคนเหรอ เฮ้ยเพื่อนกูนี่มา เฮ้ย Help me ไม่เห็นเลย Help me help me please Help me please Help กูแหกปากแล้วมึงไม่ได้ยิน ข้างหน้าก็จะเป็นฆาตกรข้างๆแน่ อุ้ยไอ้สัส กูกำลังจะตายเอ้ยมาช่วยกูที เร็ว Help me please เร็ว งัดประตูงัดงัดงัด งัดตังงัดตังงัดตังงัดไอ้สัส กูยังมีหน้ามาร้องเพลงอีก
เยอะเลยกลัวไม่คุ้ม
โอเคซ่อม
ตัวได้มั้งเนี่ย
โอ้
มากอิ่มจุกๆเลยดูสิท้องตึงน่ารักน่ารักโหแม่ฉันก็นึกว่าท้อง
อ้าวภารกิจใหม่กัน
อิ่มมาก
อ้าว มึงขโมยถังน้ำมันกู พอดีเลย โอเค ไปเติมตรงไหนอะ อ๋อ สายฟ้านั่นแหละ โอ้โห เจ๊มึงพาทำไม ไอ้เจ๊ ไอ้สัตว์ โอ้ โอเค โอ้ย เงินกูอยู่ไสสู Help me please help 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 me help me please อุ้ย อยู่ไหนสู
แม่ไม่มีน้องให้
โอเคเพื่อนรีบซ่อมนี่กูจะ กูออกไปไม่ได้นี่หว่ากูโดนกังเลยมาช่วยกูก่อนเซ มานี่มา
เมื่อกี้เกือบได้
โอ้
ท้องโตแล้วค่ะ
ว่าไม่มีใครไม่อยากช่วยกูวะ เฮ้ยกูกำลังจะตายกูเฮ้ยมาช่วยกูก่อน เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เห็นจับ Help me please help help no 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 help help no กูตาย กูโดนขังลืม ไม่ไม่ไม่ โอเค คลิปนี้ก็มีอยู่แค่นี้แหละ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นุกคิมเรื่องนะครับ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย วู้ฮู้